ยามเย็นๆกับท่านประธานจ๋อนะคุณโยมนะ เฮ้ยจ๋อก็นั่งกินแซ่บๆคุณโยม นี่คนนี้ก็ทำความสะอาดโยมนี่ อันนี้ลูกลูกซ้ายบักจ๋อว่ะ <laughs> นะ โอ้โห กินเยอะเลยอะ ไหนกินอะไรลูกโอ้โห ของแซ่บโอ้โห ลอยเต็มเลยโยมนี่นี่เอาให้เต็มเลยนะเนี่ยแกะให้เรียบร้อยคุณโยม แกะออกจากดอกให้เรียบร้อย ท่านประธานจ๋อของเราอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ เออเดี๋ยวอืดอืดเลยเออแสดงว่าอร่อยจริง เฮ้ยอ้วนเลย อร่อยแล้วลูก อืม เอออย่างแซ่บๆคุณโยมยามเย็นๆนะคุณโยมนะ ยามเย็นๆ อาจารย์เอกก็นะ เนี่ย รักไม่รักคุณโยมเนี่ยไม่เคยมา มาไลฟ์สดในขณะที่ตัวเองทำทำความสะอาดหรือว่าอะไรเลยนะคุณโยมนะ คือรักแบบจริงๆนะเนี่ยเห็นไหม ก็จะทำความสะอาดทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็นคุณโยม นะ โดยที่ไม่นอนไลฟ์สดไม่ไม่ถ่ายคลิปไม่อะไรเลยนะ มาคือมาด้วยความรักนะท่านเป็นพระที่รักสัตว์อยู่แล้วคุณโยม นะไหนอ๋ออิ่มยัง อ่ะอิ่มยังโอ้ยติดมือติดมือโอ้กินหลายเว้ยอ๋อจะไม่อ้วนแล้วลูกเงี้ย อือฮะ เออ ยังไงอร่อยไหม พ่อ นี่ มีคน มาทำความสะอาดให้ ล้างองค์ล้างอ่างทำความสะอาดเก็บขยะทั้งหมดคุณโยม นะ วันนี้สามสิบเอ็ดมีนาคม หลวงพี่เอกแกรักจอจริงคุณโยมนะมาดูแลเช้าเย็นๆ ทำความสะอาดนะดูแล ไม่ได้ถ่ายคลิปเพื่อที่จะเอาหน้าเอาอะไรเลยนะ ทำมาทำด้วยใจ <laughs> จอมองจอมองนะ ล้างตรงขี้ตรงอะไรต่างๆคนนี้ ล้างองล้างอ่าง เออแสบๆจ๋าเอ้ย เอ๋มีบุญนะนี่มี จารย์เอกมาเป็นลูกน้องเลย <laughs> แม่แม่เราว่าไงเนาะ <laughs> แสบๆล้างทำความสะอาด แซ่บๆก็จะเป็นอันนี้คุณโยมนะ เอา อ่า ข้างในบัวที่จ๋อชอบกินนะ ก็จะได้กินง่ายๆเลยนะคุณโยมนะ อร่อยไหมลูก ไหมครับ เออชอบจังเลย นะ <laughs> ทำความสะอาดรดน้ำต่างๆ ทำ เสร็จตรงนี้ก็ไปดูลูกเณรต่อคุณโยมนะ เสร็จตรงนี้ไปดูลูกเณรต่อ อ้วน
ครับก็เถียง
อืมนั่นดิ เอา กินส้มแล้วเว้ย
นะ
อืม ก็คือเปรี้ยวเปล่าลูกเปรี้ยวเปล่า
เปรี้ยวกินแล้ว
อืม
แช่เย็นฉ่ำๆ
กิน กินส้มคุณโยม นี่กินส้ม ส้มแซ่บๆ เอา แซ่บๆคุณโยม กินทุกอย่างเลยเองนี่ โอ้โหบัวพอละมั้งพี่
แช่แช่แช่ไว้บางแล้วมือ
อืม
กินฝักกัน เดี๋ยวตอนกิน
โอ้โห นะกินคนเดียว ก็ยังมีการเอาบัวไปใส่ตรงนู้นอีกนะเผื่อตาอ้วนของเราหิวตอนกลางคืนได้ลงมากินคนเดียว <laughs> โอ้โหเผื่อซะเหลือเกิน นะ โอ้นี่ไม่เคยสร้างภาพคนเดียวท่านทำด้วยใจ แล้วก็ไม่เคยถ่ายคลิปมีอาตมาภาพมามาวันนี้จึงได้ถ่ายกัน นะไม่เคยถ่ายคลิปไม่เคยไลฟ์สดตอนที่ทำความสะอาดตอนที่เก็บนะ ทำด้วยใจ อร่อยไหมลูก แซ่บแซ่บแซ่บอืม นี่ยะ อร่อยนี่ว่าเออหือส้มโยมส้ม
แช่เย็นเลย
ของใครมาถวายเนาะแช่เย็นมาเหรอ อ๋อ มันก็หอมหวานชื่นใจอย่างเงี้ยใช่ไหมจ๋า อืมแซ่บๆเลยเว้ย เออแซ่บๆนี่ก็มีตุ๊กตานะของ คุณโยมนะเอามาถวาย ถวายท่านประธานจ๋อ <laughs> เออจะกินด้วย ตอนนี้ติดไฟใหม่แล้วนะคุณโยมนะสว่าง เดี๋ยวพัดลมโยมมีพัดลมแล้วเดี๋ยวจะติดพัดลมด้วยให้จ๋อบางทีก็จะได้ อ่าบางช่วงที่ร้อนๆก็จะเปิดเบาๆไว้เขาได้มานั่งเย็นๆนะคุณโยมเนาะ นะก็คือแซ่บๆคุณโยม จ๋อเอ้ย จะไม่อ้วนเหรอกินอย่างเงี้ย นะ อืม กินอย่างเงี้ยโอ้โหไม่มีกลัวอ้วนเลยเว้ย อ้วนเอ้ยอ้วนกูนี่ แต่อ้วนนะโยม อ่าถ้าเขากินอยู่ถ้าเราไปไปไปเล่าเขาได้ไหมได้นะคุณโยมนะ แต่เนี่ยไปละไปหาที่นอนหรือเปล่าวะ อย่าบอกนะไปนอนไอ้เชิบเชิบเชิบเอ้ยจานเอกแช่ไว้ให้คุณโยมนี่ เอกแช่ไว้ให้น่าแช่ทั้งอ่างนี้ด้วยอ่างนี้ด้วยคุณโยมนะอ่างเล็กอันนี้อ่างเล็ก แช่ไว้ให้จ๋อ อืมหาอะไร เอ้ยน่ากินน่ารักน่ารักคุณโยม <laughs> ลิงอ้วนเอ้ย อืมอร่อยไหมครับ ทำหน้าตาดูเอ้ยแอบแบลแอบแบล หน้าตาแอบแบลโยม แต่วันนี้อาจารย์เอกไม่ได้ ไม่ได้แกะไว้ให้เลยนะ บางวันท่านก็จะแกะไว้ให้เลยโยมแกะลอยน้ำไว้ให้เลย จ๋อก็จะมาหยิบกินง่ายๆไม่ต้องไปกัดเดี๋ยวเหงือกจะอักเสบ นะ ก็จะดูแลเขา เท่าที่เราจะดูแลได้คุณโยม นะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเรานานแค่ไหนจะมีใครอิจฉาริษยาหรือใครที่จะนินทาว่าร้ายใครที่จะ ทำลาย นะจ๋อ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ก็ไม่รู้คุณโยมนะตอนนี้ก็เราก็ดูแลเท่าที่เราจะดูแลได้นะ ก็ดูแลกันอย่างนี้คุณโยมเนาะ โอ้กินแซ่บๆคุณโยมหิวเหรอลูกหิวเหรอโอ้ยดูกัดแป๊บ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 กินได้เลยนะโยมนะ นี่ ประธานจ๋อของเรา แซ่บๆเดี๋ยวไป โกนหัวไหมลูกบนเนนเขาไหมล่ะ เอ้ยกินแซ่บๆคุณโยม อืม <laughs> ฝักบัวฝักบัวแสนอร่อยเออเฮ้ย จอยจอ อืม แซ่บเลยนะ นะ อืมอร่อยไหมลูก อืม มาแบ่งพ่อกินหน่อยดิ แบ่งป่ะ แบ่งกินไหม นั่งกินสบายๆคนยังชิวๆ อร่อยไหม หืม เดี๋ยวนั่งกินอย่างกับลิงน้อยเว้ย ฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคุณโยมนะเพราะว่าเริ่มมืดแล้ว นะ แสงเริ่มน้อยลงก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แซ่บๆคุณโยม เออกินเอากินเอาเลยเว้ยโยมคิดว่าจะเอาอันต่อไปหรือเปล่ามาดูนะหมดแล้วจะเอาอันต่อไปหรือเปล่าดูดีๆดูดีๆ เอาละเอาละไอ้อ้วนเอ้ย อุ้ย อึ๊บ ตาอ้วนของเราคนเดียว กินแซ่บๆใครจะมาแซ่บเท่าตาอ้วนของเรา <laughs> อร่อยอร่อยคุณโยม ไหน อ้วนไอ้อ้วน เขารู้ภาษานะโยมนะแต่เป็นแค่พูดไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ว่าก็หาเวลามาเล่นกับจ๋อตลอดโยมแต่ว่าไม่ไม่ได้อยู่ในช่วงไลฟ์สด แล้วคลิปจะลงบ่อยไม่ได้คุณโยม มันจะเป็นการเหมือนหารายได้จากโฆษณาจากอะไรต่างๆจากของจ๋อคุณโยม นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่รักแบบนั้นคุณโยมนะ เราก็จึงอย่างน้อยได้ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดู นะโยมนะ นะครับก็ไลฟ์สดบรรยายธรรมมาสองปีคุณโยมถึงได้ถึงได้มาถ่ายคลิปจ๋อนะ เพราะฉะนั้นก็ โอ้โหเอาอีกอันนึงเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนโอ้โหตุดโด่งเลยเว้ยตุดโด่งเลยเว้ยอ้วนกูนี่ อ้วนกูนี่บางทีที่เขายิ้มให้โยมเคยนะ แต่ว่าอาตมาจะบ่อยมากเวลาที่จ๋อยิ้มให้จะกระโดดหนีนะ <laughs> อาจจะดูไม่สำรวมนะโยมนะอ้าวคาบไปไหนลูกเอ้ยไปไหนลูกเออเฮอ คาบเดินหนีเลยเว้ยเอาปากคาบเดินไปเลยอ่าไปนั่งตรงนี้โยมไปนั่งแอบแอบ แอบแอบ อ้วนเอ้ย อ้วนมานั่งกินตรงนี้กันโยม เสียงนกเสียงกานะธรรมชาติ บรรยากาศสบายสบายชิวๆคุณโยม เฮ้ยนั่งทำมิวสิกเนาะอืม เฮ้ยอ้วนเอ้ย ตะวันกินกันโยมเออแซ่บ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 ตะวันของเรา อืม อร่อยไหมลูก เอ้ยแซ่บๆคุณโยม ดังเออเออเออเลยอ้วนกูเอ้ย ฮะ <laughs> แซ่บๆ เฮ้ยแซ่บๆอ้วนกูเนาะอ้วน อร่อยไหมอ้วน อ้วนอร่อยไหมครับ <coughs> เออเขียวดังกวบกวบเลยเว้ย อือหือ เนี่ยแซ่บๆนกเยอะคุณโยมนกมันมานอนที่วัดเยอะมากเลย นกเอี้ยงก็ดีนกอะไรก็ดีมานอน เสียงร้องเจียวจ้าวเลย อ้วนแบ่งกันไหมแบ่งกันไหม ลองไปหยิบเดี๋ยวโยมเอ้ย ยิ้มให้เลยแหละ นะตาอ้วนของเรา อร่อยไหม แซ่บๆคุณโยม <laughs> อ้วน อ้วนไอ้อ้วน อืมอยากหยิกไข่ยังเว้ยฮะ อยากดีดไข่คนยังวะ อืม เขาน่ารักนะคุณโยมเขามีเสน่ห์ของเขานะ แต่ภาพอยู่เข้ามา เข้าปีที่สี่นะคุณโยมคิดดูสิว่า ตั้งแต่สมัยที่ยังจับไม่ได้แต่เอาอาหารไปให้ประจำคุณโยมเอาไปให้เดินหากับหลวงตาเชิดนะ หลวงพ่อเชิดนี่เดินอ่ะเห็นตรงไหนอาจารย์จ๋ออยู่นู้นครับตรงนี้ครับ แล้วก็ไปหากันนะคุณโยมนะ แซ่บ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  อืม อืม อร่อยไหมครับ ฮะ น่าจะอร่อยนะคุณโยมนะแต่อาตมาชอบกินนะโยมนะสมัยเป็นเด็ก เพราะว่าของกินจะมีน้อยนะแถวบ้านนอก อย่างนั้นเนี่ยฝักบัวเนี่ยจะไม่เอาอันแก่นะคุณโยมนะจะเอาจะเป็นอ่อนๆถ้าแก่แล้วมันจะขม แก่เราจะต้องเอาไส้ในออกหมายถึงว่าเอาไอ้ไอ้ที่อยู่ข้างในคือมันจะเป็นบัวไงคุณโยมเมล็ดบัวเนี่ยนะมันจะมีไส้ในคือจะเป็นเหมือนเหมือนมันจะเป็นใบบัวต่อมาเนี่ยมันจะขมตรงนั้นโยมเราจะต้องเอาออกก่อนนะ อืออ้วนอ่ะแค่นี้กันนะลูกนะพอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย